ที่มาที่ไปครับโอ้ผีตาโขนเนี่ย
นั่นล่ะเป็นแต่น้อยแล่นเลยคุ้มเด็กน้อยอัศจรรย์
เออ <chuckles>
แล่นเลยคุ้มผู้สาวเด็กน้อยน่ะ
โอ้
พ่อใหญ่เนาก็ไปเฮ็ด
เจ็ด
โอ้
ปีหนึ่งก็
ย
เฮ็ดผีโขนไปหลอกคนไปเล่น
อืม
พออีพ่อเนี่ยขี้ดื้อ ลองเอามากินเหล้าเท่าพ่อใหญ่แสงเนาะ
คิดเบิ่งแต่สร้างก็ยังย้านเนาะอีโขนเนี่ยหลายๆตัวห
อ่า คันุผีซุ้มนี่คนละอย่างคนละประเพณี
้มใส่สร้างยามบุญนกอะ
ผีตาโขนคือพ่อใหญ่โขน
คนละรูปร่าง พ่อใหญ่โขน
ไปหาหลอกคนที่มาที่ไปของไอ้ผีตาโขนเป็นไงวะครับผม
ป้าป้าบอบแน่ชัดพ่อใหญ่โขนนี่แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเอิ้นผีพ่อใหญ่โขน
อ๋อ
ไปหากินเหล้าเมายาไปหาลักของพี่ของน้องแล้วก็บ่มีเสียมีผ้าใส่ก็ไปหาลักเอาบัดนี้เอ่อพ่อใหญ่โขน
ตาโขน เออพ่อใหญ่โขนก็ก็คือ
คือเรา
อืม
ตานั่นแหละตาโขน
บัดทีนี้ก็เลยพวกไทบ้านน่ะยามแห่บั้งไฟยามบุญเดือนสี่ กะแปะปีนเอาเสียน่ะเพราะพ่อใหญ่โขนนี่ไปหาลักแต่ของเขาเด้บ่มีพี่มีน้องแล้วไปเอาปีนเอาเสียน่ะมา
อืม
เสียขาด
เฮ็ดผีอีโขนเสียขาดน่ะเจ้า
เสียขาดก่อนน่ะ ทั้งบักนุ่นทั้งหยัง
อ๋อ
เออไปหาเฮ็ดเป็นเล่นน่ะพวกกินเหล้าที่มาพวกของม่วนน่ะ
เออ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  มาหลอกคน
แล้วก็มีบักกะลอบักกะลอแขนคอควายน่ะ
บักคิก
ใส่
อืมอืมอืม
ใส่ลิ้น
โอ
แล้วก็เฮ็ดบักกะลาขีกเล่นเลยคุ้มผู้สาว
้
อืมเป็นขี้ดื้อไปอีก
แล้วก็ไปหาสัน
แต่บักนุ่น
เล่นแต่ก่อนเนี่ยมันสิมีอันบุญเดือนสี่เด้อล่ะ
โอ้เป็นอย่างน้อยก็ย้านเด้
ย่าน
บุญอัน
อืมมาเพราะมันน้อยคนเด้เพราะเฮ็ดที่คนนี่
ตะไลไอ้จุดตะไลเนาะ
ที่มาที่ไปครับ
นั่นล่ะเป็นแต่น้อยแล่นเลยคุ้มเด็กน้อย
โอ้ผีตาโขนเนี่ย
เออ
อัศจรรย์
<chuckles>
แล่นเลยคุ้มผู้สาวเด็กน้อยน่ะ
โอ้
พ่อใหญ่เนาก็ไปเฮ็ด
เจ็ด
โอ้
ปีหนึ่งก็
ย
เฮ็ดผีโขนไปหลอกคนไปเล่น
อืม
พออีพ่อเนี่ยขี้ดื้อ ลองเอามากินเหล้าเท่าพ่อใหญ่แสงเนาะ
คิดเบิ่งแต่สร้างก็ยังย้านเนาะอีโขนเนี่ยหลายๆตัวห
อ่า คันุผีซุ้มนี่คนละอย่างคนละประเพณี
้มใส่สร้างยามบุญนกอะ
ผีตาโขนคือพ่อใหญ่โขน
คนละรูปร่าง พ่อใหญ่โขน
ไปหาหลอกคน โอ
หาเราเป็น้คนที่เราเมายามักมวนหาอะไรคุ้มผู้สาว
ครับผม
น้ำบุญ